สวัสดีครับทุกทุกท่านมื้อนี้ผมสีมา อ่าสาธิตวิธีเฮ็ดสนูวาวสนูวาวมือมือมากับน้องนิวครับ น้องนิวเอ๊น้องนิววันนี้ทำสนูวาวจะเฮ็ดสนูวาวสำหรับใส่วาวจุฬาดวงนี้ครับนี่
ไปดูพี่ทำด้วยนะคะ
อ่าเดี๋ยวจะหลังจากเฮ็ดใส่สนูแล้วครับอันนี้ผมเหลา เหลาสนูแล้วครับเป็นด้ามสนูที่ใส่วาวจุฬาดวงนี้นะครับนี่สิไปปล่อยหลังจากเฮ็ดสนูแล้ว ก็สิไปทดลองปล่อยขึ้นตรงท้องฟ้าเอามือนี่ลองทดลองเอาตรงนี้น้องนิวลองแก่งสนูโชว์ดูซิ ลองแก่งสนูโชว์ดูซิไปแก่งตรงนั้นมันจะดังดีไหมปู่โชว์น้องนิวโชว์ใครจะดังดีกว่ากันนะ อ้าวอ้าวน้องนิวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่คลิปก่อนเอาคลิป
อ๋อใช่นี่ก่อนเนาะ
ไม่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 เอาคลิปใส่ตัวนี้ก่อนแก่งแก่งสนู อ้าวแก่งเลยลองดูซิ
ปูปูยังไงนี้ให้มันอย่างนี้หน่อย
อะไร
ยังไงนี้ให้
เออเออโอเคเอาแก่ง
ไม่มันจะ
แก่งเลยแก่งแก่งเลย
ทางกองเยอะเหรอ
เออแก่งเลย
ปูไปโยนเยอะ
เอาไม่ปูตรงนี้ก็ได้แก่งไปเลยจะถ่ายเฉพาะน้องนี่แก่ง
เอา เอาแกงเลยละ
เออแก่งเลยแก่งเลย แรงเลย
มันทำไมมันไม่เสียงอย่างนี้อ่ะ
ตัวนี้เพราะว่ามันมันดวงใหญ่มันอยู่ ลูกนิวเล็กเอาโอเคครับ
เอ๊ะ
อันนี้ ทีนี้ปูมั่งนะครับ
กระป๋อง
เมื่อกี้เมื่อกี้น้องนิวแก่งนะครับตอนนี้ปูนะครับ
มันอยู่กันหน้าปูเอ๊ะจะแข่งได้
ครับ เพราะว่าเพราะว่าน้องนิวมัน สนูมันดวงใหญ่นิวตัวตัวตัวเล็กอันนี้ก็ตอนนี้
ตัวน้อย
ตอนนี้ผมผมยังไม่ตึงเสียงนะครับลองลองดูนี่ถอยหน้าความแล้วมันจะดังหรือเปล่าอ้าว เดี๋ยวบางนี้นะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตึงเสียงก่อนเสียงมันยืดเกินไป
ปูยังไม่บอกแล้วมันปูยังไม่ได้ทำอันนั้น
เออทีนี้
ของผมก็ยังเหมือนกัน
ตึงเสียงขึ้นโอเค โอเคนะทีนี้อ้าว
ของปูก็ไม่ได้ทำของผม
เหลือโอเคไม่เป็นไรอ้าวหนึ่งสองสามทีนี้เอาจริงทีนี้ น้องนิวถอยไปเด้อ เวลาลมแรงๆก็เป็นนี่ครับ ลมไม่แรงลมแรงปุ๊บมันขึ้นนึง อันนี้ก็คือสนูว่าวครับอันนี้ก็ อันนี้ผมจะทำตัวนี้อุปกรณ์นะครับวันนี้แนะนำ อ่าน้องนิวมาแนะนำอุปกรณ์สำหรับทำ ครับ อันนี้ก็คือ สายรัดของที่เขาทิ้งแล้วครับนี่ สายรัดของ แล้วก็อันนี้ก็คือตัวนี้ผมสำหรับทำหน้าที่เป็นไฟแล้วก็ตัวนี้สำหรับเจาะรู อันนี้คัตเตอร์ อันนี้สำหรับถ้าเป็นหูสนูนะครับ อันนี้เชือกเชือกสนูครับผมก็จะเตรียมทดลองทำง่ายๆนะครับ อันดับแรก ว่าจะเอาค่าขนาดไหนนะครับวัดดูเอา ดูเช็คดูสายนะครับ โอ้โหโอ้น่าจะใช้ได้นะครับเอาสักขนาดดวง เมื่อสักครู่นะครับมันก็ดังดังดีนะครับ โอเคนะครับความยาวขนาดนี้ก็ตัดเลย เพราะว่าสนูมันยาวเท่ากันนะครับเราตัดนะครับ อะไรครับ
ผมเตะวันสงครานด้วย
โอเคชนก็เป็นไรครับลองวัดดูเอาสักขนาดนี้นะครับเพราะว่า อันนี้ นี่ครับเราเช็คใส่ นี่ครับเผื่อมันโค้ง จะพอดีครับ เอาทำไงต่อไปครับเจาะรูครับ อ้าว เจาะรูเจาะรูนะครับ วิธีการเจาะรูก็ นี่ครับ
เอาวันนี้มาเจาะ
อันนี้มาเจาะง่ายๆ
เดี๋ยวก็เปิดไฟชู
เตรียมอันนี้ลนไฟนะครับนี่ เผาไฟนะครับ โอเคนะครับเจาะรูครับนี่ กลางๆเลยครับนี่ โอเคเจาะกลางปุ๊บเราก็ อันนี้ครับ ข้างๆนะครับสำหรับมัดเชือกนะครับ ครับนี่ โอเคเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วก็ โอเคเจาะรูเรียบร้อยแล้วทำไงต่อไปครับ ต่อไปก็ใช้เชือกตัวนี้นะครับนี่เชือกนะครับ เราก็กะเลยผมก็กะเลยสักขนาดนี้นะครับนี่ กรรไกรตัดนะครับ สองเส้นนะครับ หนึ่งเส้นแล้ว อีกเส้นหนึ่งครับ สักขนาดเท่าๆกันนี่แหละครับนี่ โอเคได้เรียบร้อยนะครับ ใช้ไม่มากครับ หินเราก็ หักเข้าไปเลยครับนี่ หักเข้าเป็นรูนะครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับ มาด้านด้านนี้ เราก็เอาย้อนมามาด้านนี้ครับเป็นลักษณะเป็นวงกลมครับ มาใส่ด้านนี้นะครับ นะ โอเคโอเคครับก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่ นี่พอเป็นปุ๊บเราก็มัดเลยครับ หมุนมาด้านนี้ครับ เข้าร่องนี้ครับ ทางด้านนี้ก็หมุนมาด้านนี้ครับเตรียมตัวมัดนะครับ
มัดชิงชิง
จับมามัดเลยครับ
ราชาแห่งการทำว่าว
ราชาแห่งการทำสนูว่าวนะครับ วัด วัดด้านนี้มัดด้านนี้ครับ
แล้วผมก็จะมัดอันนี้ชึ่ง
โอเคมัดด้านนี้เสร็จปุ๊บกลับด้านนะครับกลับด้านมามัดด้านนี้ครับนี่
อย่างนี้เลย
โอเคมัดเรียบร้อยแล้วครับ มันก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่
เฮ้ยเชือกตกตกดิ
ทำไงต่อไปครับเอากรรไกรตัดแต่งครับทีนี้ กรรไกรตัดตรงนี้นะตรงนี้ถอยไปนะครับถอยไปครับตัดแต่งตัวนี้ครับนี่ ตัดแต่งนะครับ
ชิง
กรรไกรตัดแต่งนะครับ
ชิง
โอเคได้เรียบร้อยนะครับนี่ตัดแต่งให้มันสวยๆทำยังไงต่อไปนะครับทีนี้ใช้
ว้าว ชิง
กาวร้อนหยอดนะครับ
กาวร้อน
นี่ครับการกาวร้อนกาวร้อนกาวร้อน
ว้าวร้อนจริง
กาวร้อนกาวร้อนจริงๆนะนี่มันจะร้อนมีถอยไปนะนี่
ก็กินอ้าฟ้าตกฟ้าตก
ปิดเลยครับนี่กาวร้อนปิดเลยถอยนี่ ด้านด้านนี้ครับ เอาหลังจาก
มันจะเหนียวเยอะใช่ไหม
ได้ ใช้กาวร้อนเสร็จปุ๊บโอเคนะครับนี่
เอาอันนี้ปิดเลย
เสร็จแล้วทางด้านนี้ครับโอเคเรียบร้อยต่อไปด้านนี้ครับถ้ามัน อ่าโอเคนะครับ ดูทางด้านนี้อีกครับนี่ โอเคเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะครับเป็นหูหิ้วกันนี้ครับนี่ ก็ดึงมาเขาเรียกว่าเป็นไปทำเป็นหูนะครับนี่ แล้วก็มัดนะครับนี่ สลับข้างตัวนี้หมุนมาด้านนี้ เราเตรียมมัดครับตัวนี้ก็หมุนมาด้านนี้นะครับ เอาเตรียมมัดนะครับ หยอดกาวนะครับ
Enjoy ครับผม
โอเคเรียบร้อย ตัดตรงมุมนี้ออก ทำไงต่อไปครับใช้เชือก เดี๋ยวผมเตรียมไว้แล้ว นี่ครับใช้เชือกตัวตัวนี้นะครับ
สีขาว
ได้ได้ลัง ได้ลังหก ครับ
กดเข้าไป
สอดเข้าไปตรงนี้
แล้วก็มัด
มัดนะครับ
ว้าวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ไม่ง่ายจัง
ใช้หนึ่งเส้นอีกอีกอีกเส้นต่อไป
ไม่ง่ายจัง เล่นเยอะ
โอเคเรียบร้อยนะครับ ทำไงต่อไปครับ มัดใส่ตัวนี้เลยทีนี้ มัดไข่สันสนูนะครับ ทำคร่าวๆนะครับ มาด้านนี้ เพราะว่าผมทำอย่างรวดเร็วนะครับ
ต้องหยิบ
ครับ
อ้าวอ้าวเราใจจังเลย
ขั้นตอนต่อไปทำไงครับเอาขี้สูตรครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปขี้สูตรอันนี้ก็คือขี้สูตรนะครับ ให้ขี้สูตรติดนะครับ ตัวนี้ตัดแต่งก่อน ยังไม่ตัดแต่งตัดแต่งก่อนครับนี่ นี่ก็ติดขี้สูตรครับ มาดูขี้สูตรน้องนิวอะไรนี่ น้องนิวอะไรนี่
พี่ชู
ขี้สูตรไปเอาไปเอายังไง
เอาจากต้น
เอาต้นไม้โอเคเดี๋ยวปู่พาไปเอานะดูเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยดูนะครับประการเอาขี้สูตร หลังจากนี้เราก็ต้องเอาลวดมัดนะครับอ่าเอาเอาตัวนี้มัดเพราะว่า เพราะว่าต้องการน้องนิวจับสายตัวนี้ให้ปู่หน่อยนะจับจับสายตัวนี้ไว้จับสายตัวนี้ไว้นี่จับสายตัวนี้ไว้ตึงๆนี่ดึงดึงเออปู่จะมัดอีกแป๊บเดียวเออช่วยปู่แป๊บเดียวเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
จะได้แน่นๆจับสายอย่างนี้ ตึงตึง ตึงแง้ว
เพราะว่าปู่มัดแป๊บเดียวปู่มัดเพราะว่า
หมูมัดเก่ง
มัดไม่ไม่ให้ขี้สูตรมันมันหลุดออกเฉยๆ เดี๋ยวปู่มัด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 น้องนิวจับไว้ตรงนี้เฉยๆนะปัดปัดจับไว้จับไว้ปู่มัดขี้สูตร
ถึงอันนั้น กำลังจับ
ครับนี้
จับตึงตึง
จับกับตึงๆปู่มัดขี้สูตรไว้เฉย เพราะว่าป้องกันไม่ให้ขี้สูตรหลุดนะครับ
ตึง ตึงจุด ว่าย
มัดเสร็จทำไงครับ
ย้อนไปที่เลย
เสร็จ เป็นไว้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เรามัดขี้ขี้สูตรไปเรียบร้อยแล้ว
ปล่อยเลยใช่ไหม
เดี๋ยวได้อีกอีกรอบหนึ่งก่อนช้าๆ
โอเค เนี่ย
เดี๋ยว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 ก็จะเสร็จแล้ว
นิดเดียว ทำไมฉันรู้ตรงนี้
จะไปยึดโอเคนะโอเคนะ
ตัดเรื่องจบแล้วเนี่ย ยา
เสร็จแล้วเต็งไกลตัดออกตัดออกทิ้ง
กันไกรตัดติ้ว
มาทำไงต่อไปครับ หลังจากมัดเสร็จปุ๊บทำกลมๆครับรีดกลมๆนิดนิดหน่อยครับโอเคนะเข้าที่นะทีนี้นี้จับไว้จับไว้ปู่อย่าหยอดด้วย
ติ้ว ติดแล้วเนี่ย
กาวกาวตาช้างหยอด
ตอนนี้มันกาวยา กาวยาเทค
โอเคนะครับ
กาวย้อนนั่นเอง
หยอดกาวนะครับ
นี่ก็ฉบับ
เป็นว่าเรียบร้อยนะครับทางด้านนี้อีกด้วยด้านนี้นะครับปู่มัดหาน้องนี่ถือถือไว้นะครับ
ดูยังไง
ปู่ก็จะเอาขี้สูตรติดแป๊บเดียว
ตึงๆเลยเหรอ
ตึงๆนิดเดียว เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนี่พอเอาขี้สูตรปุ๊บก็แก่งฟังเสียงเลย
โอ้
ครับไม่ยากเลยนิดเดียว
น่าจะเสียงพออยู่นะ
เสียงพอไหม
น่าจะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คอยดูด้วยกันว่ามันจะพอไหมครับ
มือผมสวยมากเลย
อืม จับไว้ดีๆ
อ่าตึงๆเนี่ย
จับไว้ดีตึงๆนะ
อ่าติด
จับจับสายตึงๆให้ปู่อยู่แล้ว
ตึง
จับไว้ตึงๆนะปู่พัมปุ๊บปุ๊บพอมัน
ๆอย่าเข้ามาใกล้ผมสิผมจะไม่ค่อยตึง
ครับ
ตาของพวกเขา
มัดตามสไตล์ของปู่ปุ๊บ มัดสองด้านโอเคมัดสองครั้ง
ถ้า
มัดครั้งที่สองหมุนอีกรอบหนึ่ง
หมุนอีกรอบหนึ่ง
ครับมัดหมุนอีกรอบหนึ่งเพื่อมัดครั้งที่สอง
มันต้องมีสองรอบตามสเต็ปมัน
ครับ ครับตามสเต็ปมันนะครับ หนึ่งรอบ
แล้วก็หมุนกลับ
สองรอบ สามแล้วก็มัดเลยครับ
สามรอบ สามรอบคือมัดเลย
มัดเลยนะมัดเลย จึ๊บ
ตึ้งตึ้ง
ตึงจึ๊บกรรไกรตัดออกเลย
ชื่อ อืมผมนึกว่าน่าจะไม่
โอเคเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ทำไงต่อ
เอาทำไงต่อไปเอานี่ว่าทำไงหยอดนะครับหยอดด้วย
น้ำกาวร้อน
กาวกาว กาวร้อนครับหยอดด้วยกาวร้อน
กระทิกนั่นเอง
ก็เป็นว่าครับเสร็จเรียบร้อยครับสนูว่าวทีนี้มาฟังเสียงครับ
แล้วทำไมมันอ่อนจังอ่ะ
มาฟังเสียงนะครับ
ทำไมมันอ่อนอ่ะ
อ่าทีนี้มาฟังเสียงฟังเสียงนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้
มันยังไม่ตึง
เดี๋ยวปู่ตัดที่นี่ออกก่อน โอเคนะครับ มาดูฟังเสียงนะครับ ทดสอบเสียงสนูว่าจะดังไหมของน้องนิวนะครับ สนูว่าวสีเขียวนะครับ จะดังหรือเปล่านะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีทัน
เดี๋ยวปู่ตัดที่นี่ออกก่อนมันสายอุ้ยอุ้ยนี่ตัดออกก่อน
สายอุยุอายะ
อืม สายอุ้ยอุ้ย เรียบร้อยนะครับเอาทีนี้ เอาเชือกมาลองแก่งดูซิ
ไม่มี
อ้าว หลังจากทำนกดูนะครับ ทีนี้ลองดูว่าฟังเสียงมันจะดังหรือเปล่าครับบ่ดังก็ช่วยด้วย โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะพาดูนะครับ อันนี้ก็คือหลังจากที่ผมทำสนูเสร็จนะครับวันตอนนี้มีลมนะครับ วันต่อไปผมก็จะเอาว่าวไปทดลอง ปล่อยให้ดูว่ามันจะขึ้นดีไหมครับว่าวสีเอ่อว่าวจุฬาสีเขียวนะครับเอามามาชมว่าวนะครับ อันนี้ก็คือว่าวจุฬาสีแดงนะครับ นี่สีแดง อันนี้ก็ปีที่แล้วทำมาปีปีกว่าแล้วครับนี่ อันอันนี้ก็ขึ้นดีนะครับนี่มันหนักข้างนี้หน่อยนะครับ อันนี้ว่าวสนูนะครับ อันนี้ของน้องนิวนะครับ สีน้ำเงินนี่ปล่อยมาตัวนี้ก็ขึ้นดีครับนี่ ว่าวสนูสีน้ำเงิน อันนี้ก็ว่าวสนูสี สีสีชมพูครับ อันนี้ว่าวจุจุฬาสีส้มครับ อันนี้ก็ขึ้นดีนะครับนี่ นี่ครับดู อันนี้ของของน้องนิวครับว่าวจุฬาสีส้ม อันนี้ว่าวจุฬาสีโอรสครับนี่ครับดูว่าวจุฬาสีโอรสนี่ อันนี้นะครับเพิ่งทำเสร็จใหม่นะครับว่าวจุฬาสีเขียว เดี๋ยวจะพาไปทดลองดูนะครับ ไปดูด้วยกันว่าผมทำเสร็จมันจะขึ้นดีไหมครับ จะไปลองปล่อยดูนะครับ อันนี้สองเมตรยี่สิบเซนนะครับเพิ่งทำเสร็จนะครับ ไม่ใช่หลวงเพิ่งทำเสร็จนะครับ ว่าวจุฬาครับครับ อันนี้ก็อันนี้ว่าวสีน้ำเงินครับ อันนี้ว่าวสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็ว่าวว่าวสนูสีแดงนะครับ ครับ ทุกอย่างเวลาไปปล่อยเดี๋ยวจะก็ดูด้วยกันนะครับ ครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ สำหรับ สำหรับคลิปคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูครับฝากดูด้วยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ให้ท่านทุกท่านจงร่ำจงรวยมีเงินมีทองนะครับ สวัสดีครับ